สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว saowaluk สิริสวัสดิ์นะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มหกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการสำรวจพฤติกรรมนักท่องเที่ยวนะคะ วัยรุ่นนะคะที่ชอบไปทะเลนะคะ มีที่ไหนกันบ้างค่ะ ถ้าพูดถึงทะเลนะคะ ส่วนตัวดิฉันนะคะ ก็จะนึกถึงทะเลบางแสนค่ะ เพราะว่าใกล้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางนะคะ ไม่นานมากนะคะ เป็นที่นิยมของกลุ่มวัยรุ่นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ มักจะชอบไปกันในช่วงเย็นนะคะ ถึงค่ำนะคะ เพื่อไปนั่งชมวิวนะคะ แล้วก็มีปาร์ตี้สังสรรค์กันนะคะ คุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทะเลนะคะในของกลุ่มของเพื่อนๆนะคะ ที่ได้ทำการ present ไป แล้วก็เพื่อนได้ทำการสำรวจไปนะคะ ก็มีทะเลอยู่หลายที่มากเลยค่ะ ก็จะมีเกาะล้านนะคะ พัทยา หัวหิน เกาะกูด เกาะพีพี แล้วก็เกาะสมุยค่ะ ทุกๆทุกที่นะคะที่เพื่อนๆนะคะได้ทำการสำรวจมานะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ในหลายๆด้านนะคะ เช่น น้ำทะเลนะคะ อาจจะมีความสะอาดหรือความใสนะคะที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางค่ะ เพราะว่าแต่ละที่นะคะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่กันคนละจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของกิจกรรมนะคะ เช่นบางที่นะคะก็จะมีดำน้ำดูปะการัง ขี่เจ็ตสกี แล้วก็เล่นบานาน่าโบ๊ทอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวของดิฉันนะคะ คิดว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ตั้งแต่เด็กถึงวัยผู้ใหญ่นะคะ ที่เลือกที่จะไปเที่ยวนะคะ ทะเลตามที่นั้นๆนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะแบบว่าอยู่ในจังหวัดนั้นที่จังหวัดที่ตัวเองมีทะเลอยู่ หรือว่าอยู่ใกล้เคียงกับทะเลที่ตัวเองอยากไปวางแผนกับครอบครัวไว้อะไรแบบนี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะไปเที่ยวทะเลในบ้านเรากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะประเทศเราก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ เราไปช่วยสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ